ไปทำการโหลดโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ ไปโหลดมาเสร็จนะครับ กากบาทไปครับ แล้ว เราไปทำการ ทำการโหลดไอ้ไอ้นี่นะครับโมเนกตรงนี้นะครับ กดไปครับปึ๊บ กดไปครับ นี่นะครับ พี ซี โมเนกครับ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาครับ เห็นสีส้มๆนี่ครับ กดโหลดไปครับ นี่ครับ รอสามสี่รอแป๊บเดียว อันนี้ครับ อ่าโอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง ก่อน เราต้องลงทั้งในคอมและโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เราต้องไปลงในตัวนี้มาก่อนนะครับเนี่ย ไปลงในโทรศัพท์มาก่อนใน Google Play นี่ต้องไปลงตัวนี้มาก่อน อ่า ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ปึ๊บ เราก็ทำการกดไปปึ๊บ install เลยครับ set up ไป
ทำอะไร
อ่ะ
ถ่าย
ถ่ายลง YouTube เลย
ฮะ
ทำงาน
เอาโทรศัพท์คุณอ่ะถ่ายไม่ได้
นะครับ ทำการติดตั้งไปเลยนะครับ
ฮะ
พอติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จทุกอย่างแล้วนะ นี่ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ นี่นะครับโหลดกดปุ๊บ แต่เราต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ อันดับแรกเราต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อน นี่อะไร โฆษณา นี่นะครับ ต่อไปเราทำการเปิดโปรแกรมเอ่อ ในนี้ก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมนี่นะครับ พี ซี Remote Recover เปิดโปรแกรมมาปุ๊บ แล้วกดคำว่าสแกน นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นกากบาทหรือมันไม่ขึ้นอะไรให้ทำการ ปิดเปิดเครื่องใหม่ หรือง่ายๆเรียกว่า restart นะครับ restart รอแป๊บนึง ก่อนอื่นเราทำการเข้า Garena ไว้ก่อน เข้าทำการเข้า Garena ไว้ก่อน รอรีสตาร์ทแป๊บหนึ่งครับ รอ restart แป๊บหนึ่งครับ เราต้องเปิดโปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ นี่นะครับ เปิดโปรแกรมนี้ เปิด เปิดมารอไว้เลย ส่วนถ้าใครไม่ขึ้นอะไรก็ให้ทำการ restart โทรศัพท์ใหม่ ก็อีกครั้งนะครับ นี่เชื่อมไฟฟ้าละ หาโปรแกรมนั้น นี่กดไป โฆษณาครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ กดไปปึ๊บ นี่นะครับ เกมแพดครับ เราต้องกดไปปึ๊บ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อแล้วครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อแล้วครับ ต่อไปเราทำการกดโอเค เข้าเกม ฟีฟ่า เล่นเลย นี่ครับ รอ รอมาแป๊บหนึ่ง เอาค้าง นี่ดูอันนี้ก่อน
เอ่อเรียนพี่น้องประชาชนนะครับผมขอเท้าความถึง MA BasTien ว่าตรงนั้น ผมเรียนว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยร้อยยี่สิบสี่ปี
โอเค ฟีฟ่ามาแล้ว
เราเปลี่ยนจากกระทรวงสาม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอ รอมาแป๊บนึง
เป็นกระทรวงที่มีความหลากหลายในการทำงาน
นี่
ทำงานของที่ทำงานได้
รอรอ
เรามีงานกระทรวงยุติธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้เรามีอยู่หกด้านด้วยกัน
รอมาแป๊บนึง
นะครับ เรื่องแรกคืออำนวยความยุติธรรม
นี่กำลังมา
ลดความเหลื่อมล้ำนะครับงานที่สองก็คืองาน
อย่าลืมนะครับต้องไปโหลดตรงนี้นะครับ
พัฒนาผู้ถูกวิสัย
นี่นะครับ
ก็คืองาน
ลิงก์ ลิงก์ให้ไว้แล้วนะครับ
ของโทษ
ลิงก์ให้ไว้แล้วครับ
งานที่สามคืองานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดงานที่สี่ป้องกันและปราบปรามการทุจริต
นี่ installation โปรแกรมครับเนี่ย อย่าลืมไปกดโหลดมาก่อนนะครับเนี่ย
งานที่ห้าก็คืองาน พิเศษมี
กดโหลดมาก่อนเนี่ย
สอบสวนพิเศษมีหน่วย และปราบปรามการฟอกเงินมีหน่วยนิติวิทยาศาสตร์
อืม
พวกนี้ งานสุดท้ายก็ยังเป็นงานด้านกฎหมายและความยุติธรรมให้กับรัฐบาลก็คือยุทธศาสตร์ว่าด้วยการ
เอาครับ โอเค
อำนวยความยุติธรรมและการแก้ไขกฎหมายชำระเงินให้กับรัฐบาลที่กระทรวงยุติธรรม
เราทำการกด
อันนี้เป็นงานหกงาน วันนี้เราจะคุยเรื่องอำนวยความยุติธรรมและความเหลื่อมล้ำนะครับ
ไป
งานนี้เนี่ยเราให้กรม
เนี่ยพอมานะครับ
ดูแล สามหน่วยงาน
กดไป
มีทุกกรมเราเนี่ยเชื่อมโยงกัน
กดไป
กรมซึ่งกันและกันกรมที่ทำงานอย่างนี้ก็คือกรม
เข้าไปเลย
คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มีกรมบังคับคดี สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์สามหน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยงานหลักของงานที่เราเรียกว่ายุติธรรมการศึกษานะครับ
ผมขออภัยกล้องนะครับ
ชิ้นแรกที่เราดำเนิน
ใช้มือเดียวถ่าย
ที่เราดำเนินการอยู่คือเรื่องกองทุนยุติธรรมกองทุนยุติธรรมเนี่ย
เล่นถือไม่ค่อยถนัด
เป็นเรื่องของที่กระทรวงยุติธรรมได้ออกเป็นระเบียบ
นี่นะครับ
ขึ้นมาตั้งแต่ปีสี่เก้า
ทำการกดโอเค
เป็นเวลานี้ก็เกือบสิบปีแล้ว
นี่
แต่สิ่งที่เรา
กดไป
ปัจจุบันคือ
นี่นะครับ
การช่วยเหลือให้ประชาชนได้ใช้กองทุนยุติธรรมเนี่ยมันไม่ทั่วถึง
นี่นะ
นะครับเพราะเนื่องจากโครงสร้างของกระทรวงยุติธรรมด้วย
นี่
แล้วก็เรื่องต่างๆที่เข้ามา
กดได้แบบ จริงๆนะครับ
ร้องเรียนเนี่ยมันจะผ่าน
ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวตัว
การมาจาก
บี คือตัวยิง
ศูนย์เก้าวิทยาการจังหวัดซึ่งบางที
บัวมาถือให้นะครับ
ที่ปฏิบัติไม่ค่อยครบเขาไม่รู้เขาไม่รู้หรือว่าเขา
ถือถือเห็นหนังสือด้วย
ขาวด้วย
ถือถือเห็นถือถืออย่างสิเห็นเห็นประมาณนี้ เจ้าแหวงใช่เออ เออ อีกเขาอีก เออประมาณนี้ถือเออนั่นแหละถือกัน อืม หันขึ้นอีก
ไฟแต่ว่า
หันขึ้นอีก เออประมาณนี้ อืมอืม นี่นะครับมันเล่นได้เหมือนจริงนะครับ ยิง เรียบร้อย นี่ครับ กดแบ็กไปเลย ทำการวิ่งครับกดตัวนี้วิ่งครับหรือทำการนี้ก็ได้วิ่งครับยิงปึ๊บโอเคครับ วิ่งนะครับ วิ่งแล้วกดตัวนี้นะครับวิ่งปึ๊บกดวิ่งเลยวิ่ง ปึ๊บยิงตบ โอ้โหชนเสา นี่ นี่นะครับ ทำทุกอย่างเหมือนจอย Xbox หมดเลย ตัวนี้แทงทะลุ ตัวนี้ส่ง ใครอยากยิงฟรีคิกครับกดตรงนี้ครับยิงฟรีคิกกลับปุ๊บ ตัวนี้ B ยิงไว้ชับ อืมเข้าโอเคครับขอบคุณขอทำการรีวิวคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับ มา